ราศีที่เสน่ห์แรงข้ามปี มีโชคจากคนรักและโชคการลงทุน 16 ธันวาคม 2565 ดาวพระอาทิตย์ดาวเจริญปัตตนิของชาวลัคนาราศีกุมจะย้ายราศีมาสถิตที่เรือนลาภะเรือนโชคลาภและลาภผล ได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งเป็นดวงเทวีโชค ตำแหน่งโยกหลังแก่ลัคนาครับ ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกุม คุณจะมีเกณฑ์โดดเด่นทางด้านความรัก เสน่ห์เมตตามหานิยมสูงครับ ใครที่มีคู่ครองมีคนรักมีแฟนอยู่แล้ว ความรักจะดีมากครับ อบอุ่นคอยช่วยเหลือกัน มีทั้งกำลังใจและกำลังโอนให้กับคุณครับ โดยที่ดวงคู่ครองคนรักจะช่วยส่งเสริมชะตาด้านโชคลาภให้กับดวงคุณด้วยครับ ส่วนชาวราศีกุมผู้ที่ยังโสดในช่วงเวลานี้ คุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามเป็นพิเศษครับ มีคนมาสนใจมาถูกใจคุณ หล่อสวยเลือกได้ครับ รวมถึงช่วงนี้คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากเพศตรงกันข้ามเป็นอย่างดี การเจรจางาน การค้า หรือเจรจาธุรกิจกับเพศตรงกันข้ามแล้ว คุณจะทำได้ดี เจรจาค้าคล่อง ชาวลัคนาราศีกุมคุณจะโดดเด่นทางด้านโชค ทางการเงินจากการลงทุนแบบมีหุ้นส่วนครับ หรือการลงทุนในหลักทรัพย์ การลงทุนในหุ้น กองทุนรวม การเป็นนักเทรด คุณจะทำได้ดี สามารถทำกำไรได้ มีผลตอบแทนที่คุ้มค่า เงินทองไหลมาเทมาครับ และโดยช่วงนี้ เลขนำโชคของคุณคือเลขเกี่ยวกับคู่ครอง เลขเกี่ยวกับคนรัก วันเดือนปีเกิดของคนรักหรือแฟนของคุณครับ และหากชาวลัคนาราศีกุมต้องการเสริมดวงทางด้านความรักในช่วงวันที่ 16 ธันวาคม 2565 ถึงวันที่ 14 มกราคม 2566 ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสมาธิครับ ควรไปทำบุญหากทำบุญเป็นเงิน ควรเป็นจำนวนที่ลงท้าย 19 บาท ซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพฤหัสบดี หรือการทำบุญเป็นสิ่งของสังฆภัณฑ์ยารักษาโรค หนังสือสวดมนต์ให้กับวัดสำนักสงฆ์สถานปฏิบัติธรรมครับ หรือการบริจาคเงิน ร่วมสมทบทุนจัดซื้ออุปกรณ์แพทย์เครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลครับ เมื่อทำบุญแล้ว ขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ ท้ายคลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่าน โชคดีมีชัย ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเทอญขอบพระคุณครับ